ครับพี่น้องมาช่วยกันฟังดูครับว่านกตัวนี้มันหลิ่วตันหรือเปล่าครับนี่ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปใกล้นิดนึง เพราะได้ยินมันขันมานานแล้วไม่มีกุ๊กเลยครับ กุ๊กกู้กู้กุ๊กกู้กู้อยู่นะครับผม แล้วไม่มีกุ๊กเลยครับ แล้วมันขันต่อเนื่องยาวนานเป็น 4-5 นาทีแล้วนี่ เอาเด้อได้ยินไหมเนาะนี่ ผมจะพยายามเดินเข้าไปใกล้อีกนิดนึง เผื่อเป็นนกหายากครับ คอยฟังเลยครับ หรือนกต่อเขานี่ ได้ยินไหมเนาะพี่น้องผมไม่แน่ใจว่าในกล้องได้ยินไหมเด้อ อู้เลยเงียบไปจ่อย เหมือนมีสองตัวครับ หรือว่านกต่อเขานี่ อยู่ข้างถนนนะครับรอรถเงียบแป๊บนึงครับ อู้เสียงอยู่ไกลๆตรงนู้นครับผม กุ๊กกู้กู้กุ๊กกู้กู้อยู่ครับ นั่นน่ะยังขันอยู่เลยพี่น้อง นกต่อเขานี่ เกิดเป็นนกต่อเขาเดินเข้าไปนี่เขาจะด่าหัวไหมนี่ นั่นแหละครับมันหลิ่วตันแท้ๆเลยพี่น้อง มันไม่มีกุ๊กเลยครับแล้วมันไม่ใช่การเรียกด้วย นู่นทั้งหมดสองกุ๊กครับ ขันตอบกลับกันละ นู่นอยู่ทั้งหมดสองกุ๊ก ไอเสียงกุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่ตรงนี้เรียกอยู่อีกตัวนึงแล้วก็อยู่ไกลๆตรงนู้นคือหลิ่วตันครับผม มีนกสามตัวครับ แล้วก็ไม่เห็น แต่ก็ไม่เห็นมีมอไซค์ใครจอดอะไรนะที่ว่านกต่อเขา โอ้ยรถก็มาอย่างหลายครับผมเสียงดัง ผมก็ไม่กล้าเดินไปใกล้กว่านี้ครับผมกลัวจะเป็นนกต่อเขากลัวจะเป็นการรบกวนเขาเนาะพอดีผมขับรถมาผมจะไปอำเภอห้วยแถลงครับผมตัดมาทาง ตอนนี้ผมอยู่ บ้านอะไรไม่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อ โนนคูนเรื่อยแหละกำลังจะไปห้วยแถลงครับผมครับ ออกมาจากทาง หนองกีครับผมหนองกียาวมาเรื่อยก็จะเป็น เลยแยกหนองหงมาสักหน่อยครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเขาห้วยแถลงที่มันมีป้ายว่าห้วยแถลงครับผมครับ เลี้ยวซ้ายมานิดนึง พูดง่ายๆก็คือเลยหมู่บ้านนั่นแหละเลี้ยวซ้ายมันจะเป็นแยกในหมู่บ้านเนาะ ก็คือพอเลยหมู่บ้านมานิดนึงมันจะมีฟาร์มแพะเขาครับ นี่ฟาร์มแพะพี่น้องนี่ ขอจำช้านั่นแหละนี่ขอจำช้านี่ซ้ายมือจะเป็นฟาร์มแพะ แพะหากินเต็มครับ เนี่ย หรือว่าไอ้สองตัวนั้นเป็นนกต่อดูที่นี่เขามาต่อหลิ่วตันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่าหลิ่วตันแท้ๆครับผมหรือว่าจะเป็นนกต่อสามตัวเลยก็เลยไม่รู้เลยพี่น้องเด้อ เอาละผมเดินทางต่อครับผมโอ้รถมา นะครับก็ น่าจะเป็นนกหลิ่วตันแล้วครับผมเดี๋ยวมีเวลาผมจะมาดูอีกทีนึงครับผมครับ แต่ก็ไกลจากบ้านผมเติบอยู่ ครับพี่น้องชื่อบ้านหนองกกนะครับหนองกก บ้านหนองกกตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงส์ครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมครับพิกัดครับผมครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองมาพิสูจน์ดูครับว่านกหลิ่วตันนี่มันเป็นนกต่อเขาหรือว่านกป่าครับผมตำแหน่งอยู่ เป็นป่าเล็กๆเป็นโคกเล็กๆอยู่ตรงข้ามฟาร์มแพะครับผมมันเป็นฟาร์มแพะ มีแพะหลายตัวเลยแหละครับก็ปล่อยเลี้ยงอยู่ในคอกเขาอยู่ครับผม โอเคครับพี่น้อง เอาละผมมีธุระที่ไว้แถลงครับผมครับ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ครับผมเดินทางต่อครับผมครับ